คนรวยทำยังไงให้ตัวเองไม่เสียภาษีสักบาทแต่ใช้ชีวิตร่ำรวยได้ มามาเดี๋ยวเพื่อนเล่าการเงินจะเล่าให้ฟัง ลองนึกภาพเพื่อนคนหนึ่งชื่อ A A เนี่ยเขาไม่ค่อยชอบเงินเดือน เพราะเงินเดือนจะโดนภาษีแรง A เอาเงินไปซื้อของที่มูลค่าโตได้ หุ้น ตึก กิจการ เก็บยาวๆไม่ขาย พอของพวกนี้ราคาขึ้น ธนาคารก็ยิ้มให้ แต่ A ไม่ขายนะ A เอาไปค้ำกู้เงินสดมาก้อนหนึ่ง ดอกถูกมากแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เพราะหลักประกันแน่น เทียบกับขายทรัพย์สินแล้วเสียภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์คุ้มกว่าเห็นเห็น เงินกู้ก้อนนี้แหละที่เราเห็น A เอาไปใช้ชีวิต อาจจะอัพคอนโด เที่ยวทานร้านหรู หรือว่าเอาไปซื้อทรัพย์สินเพิ่มไม่ยิ่งรวย ที่พีคคือถ้า A ยังไม่ขายทรัพย์สิน เท่ากับยังไม่โดนภาษีกำไรจากการขาย เพราะกำไรยังอยู่แค่บนกระดาษ ดอกเบี้ยการกู้ก็เหมือนค่าตั๋ว จ่ายเพื่อให้ A ได้ใช้เงินของตัวเองโดยที่ไม่ต้องขาย สามสิบ ปีผ่านไป A แก่ลง ทรัพย์สินกองโตอยู่ในมือ พอวันหนึ่ง A ต้องจากไป รัฐจะ reset ราคาต้นทุนทรัพย์สินของ A เป็นราคาตลาด ลูกหลานของ A เลยไม่ต้องกังวลขายของกองนั้นได้ โดยไม่ต้องจ่ายภาษีกำไรที่เกิดตอน A ยังมีชีวิตหนี้ที่ยังค้างก็วางแผนด้วยประกันหรือมูลนิธิไว้ก่อนหน้า สรุปทั้งชีวิตภาษีแทบไม่ต้องเสีย นี่แหละคือกลยุทธ์ที่เรียกว่า buy borrow die ของคนรวย ซื้อให้โต กู้มาใช้และส่งต่อภาษีแบบสบายๆ